สวัสดีครับ fc ช่องทีธงธรชาแนล fc น้องต้นข้าวสุปริยา fc น้องธิดาลาว ศรีวิไลนะครับวันนี้เราก็ มาพบกันนะครับรายงานตัวนะครับเกือบเที่ยงแล้ววันนี้โอ้เที่ยงกว่า <laughs> มีภารกิจกับต้องดูแลแม่ทำหน้าที่ลูกกับช่วงเนี้ยแม่ไม่ค่อยสบาย ก็ ทำภาระเสร็จทำธุระเสร็จนะครับก็มารายงานตัวนะครับตามปกติ นะเพื่อที่จะไม่ให้ขาดตอนนะเดี๋ยว นะกัลยาณมิตร fc ทุกท่านนะครับจะลืมช่องเราไป นะ ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะครับนะทั้ง fc น้องต้นข้าว fc น้องธิดาลาวนะครับคงมีความสุขมาก แน่นอน นะเพราะว่าเราจะเห็นนะครับปรากฏการณ์เมื่อวาน ในสองเหตุการณ์สองประเทศ นะที่ประเทศไทยนะครับ ปรากฏการณ์น้องต้นข้าวไปที่ไหนก็ตามแตกที่นั่น <laughs> คนแตกตื่นครับแตกตื่น ที่สำคัญห้างแตกอีกแล้วนะครับคราวที่แล้วก็แตก โดยฝีมือของคุณเอ นะเอแฟร์ <laughs> โอ้ห้างแตกอีกแล้วครับ นะแล้วก็เห็นบรรยากาศในความอบอุ่นนะครับความที่เขาเรียกว่าลงตัวกัน นะสอนศิลป์ต้องกันนะ นะคนที่เรียกว่ามีอะไรที่มันตรงกัน นะดูคุณเอที่ดูแลน้องต้นข้าวใส่ใจดูแลให้เกียรติ น้องต้นข้าวก็ให้เกียรติเทิดนะเรียกว่าให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เป็นทำเป็น <laughs> fc ทุกคนมีความสุขแน่นอนที่ห้างเอแฟร์เมื่อวาน โอ้ห้างแตกเลยแต่เสียดายหน่อยนึง เพราะว่าหลังจากที่น้องแสดงเสร็จแล้วเนี่ยน้องต้องรีบเดินทาง นะน้องต้องรีบเดินทางแต่เห็นว่าการที่ การใส่ใจนะของคนที่เขาเรียกว่าคนมีทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย ค่อนชีวิตค่อนข้างจะ perfect นะอย่างคุณเอเนี่ย อืมเขามีฐานะมาจากการสร้างเนื้อสร้างตัว จากความสามารถของตัวเองแล้วก็มาเนี่ยมาอุ้มมาดูแลน้องต้นข้าวเนี่ยเป็นพิเศษเลยดูแล้วเนี่ย <laughs> แน่นอน นะเพราะว่าเขา ตัวคุณเองนะครับเป็นก็เรียกว่าเป็นคนสร้างดารามาตลอดนะสร้างซุปเปอร์สตาร์ แน่นอนเลย อันนี้ก็เรียกว่าแมวมองเนี่ยเนี่ยตาตาเหี่ยวเจอแล้วเนี่ยน้องต้นข้าวแน่นอนครับต้องเป็นดาว <laughs> ต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์แน่นอน นะที่คุณเอหมายตาที่จะจ้องที่จะสร้างอยู่แล้วนะทีนี้ก็ ประกอบประจวบกับความสามารถของน้องต้นข้าว พรสวรรค์น้องต้นข้าวนี่แน่นอนเลย เราก็จะเห็นปรากฏการณ์แล้วน้องต้องรีบไปไหนแล้วเมื่อวานน้องต้องรีบไปเข้าห้องบันทึกเสียงนี่แหละครับสิ่งที่พวกเราก็รอแต่ว่ามันยังไม่เปิดยังไม่ได้ เป็น เพลงที่ ทั่วไปเท่านั้นเอง แต่ว่าน้องก็ได้เข้าห้องบันทึกเสียง เพลงที่อยู่ในวาระนี้นะครับวาระในช่วงนี้ ซึ่งมันเข้ากับบรรยากาศที่คนไทยเราปวงชนชาวไทยเราสูญเสีย พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพระพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย ก็ นักประพันธ์เพลงค่ายเพลงต่างๆก็จะแน่นอนครับต้องมี ต้องผลิตผลงานเกี่ยวกับ พระองค์ท่านพระพันปีหลวงแน่นอนนะเช่นกันน้องต้นข้าวก็เป็นหนึ่งคนที่ได้รับคัดเลือก นะได้รับคัดเลือกให้ไปร้องให้ไปใส่เสียงร้องในเพลงอะไรพระพันปีหลวง เรารอฟัง <laughs> เรารอฟัง เออแต่ว่าเพลงเนี้ยเราก็ <coughs> มีคนร้องหลายคน น้องต้นข้าวเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งคนที่ได้รับคัดเลือกจาก ครูเพลงสมาคมผู้นักประพันธ์เพลง ให้ไปร้องเพลงเนี้ยนะครับเรามาดูผลงานกัน พอได้ฟังตัวอย่างแล้วดิโห <laughs> ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเสียงน้องต้นข้าวนี่ สะกดคน ผมเชื่อว่าคนได้ฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยเสียงที่น้องร้องน้องต้นข้าวร้องเนี่ย แน่นอนต้องมีน้ำตาอาลัยถึงสมเด็จพระพันปีหลวงแน่นอน นั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเรารอ นะไม่ว่าไปไหนแตกที่นั่น <coughs> เจ้าแม่แตก <laughs> เจ้าแม่ห้างแตกเลย <laughs> ไม่ว่าห้างเล็กห้างไหนใหญ่ไม่ว่าวัดเล็กวัดใหญ่ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่น้องเอาอยู่หมดกลางวันกลางคืนดึกดื่นได้จะเอาอยู่หมดฝนตกแดดออกได้หมด <laughs> ช่วงนี้ต้องยกให้เขากับต้นข้าวสุกิยา และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ทางสปป.ลาวโอ้อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา ธิดาลาวเนี่ย นะไม่ธรรมดาครับกระแสของน้องธิดาลาวเนี่ยนะครับได้ นะได้ fc นะทั้งคนไทยคนสปป.ลาวที่ทำงานต่างประเทศ ก็ fc ในกลุ่มคล้ายคลึงกันนะถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับน้องต้นข้าวนั่นแหละแต่ถ้าในประเทศนี่มันจะแยกหน่อย อ่าถ้าในประเทศคนที่ลูกทุ่งจ๋าก็น้องต้นข้าวแต่ลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่งสไตล์ของหมอลำเนี่ย สายฮันนี่ศรีอีสานนี่นี่เลยครับน้องธิดาลาว นะธิดาลาวศรีวิไล นะมาในสไตล์ฮันนี่ศรีอีสาน ถ้าร้อง ข้ามไปบ้านเกิดเมืองนอนนะโอ้ได้รับการต้อนรับแล้วก็เป็นการวางแผนเป็นการเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ไปทั้งค่ายไปทั้งบ้านเลยนะ ทั้งพ่อภูศรีวิไลแม่พึ่งศรีวิไล อ่าแล้วก็รุ่นพี่คุณเคเนาะ อ่าคุณเคเนี่ยเป็นนักร้องรุ่นพี่แล้วก็ในค่ายเพลง แล้วก็มีพี่สาวสองคนพี่ไอซ์กับพี่ปรารถนานั่นไปด้วยเห็นไหม อ่าก็น้องธิดาลาว อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ <laughs> โอ้โหได้รับการต้อนรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงอายุสูงวัย นะทั้งนะมากมายนะครับก็ได้รับการต้อนรับทั้งพวงมาลัยทั้งอะไรเนี่ยโอ้โหตื่นเต้น นะไปครั้งนี้เขาเรียกว่า ซูเปอร์สตาร์ไปเยือนถิ่น นะทำให้เด็กๆไทยฝั่งโน้นนะครับโอ้โหเขาชื่นชมน้องมากเป็นไอดอลเป็นไอดอลของลาวของทางสปป.ลาว แล้วก็เป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่ลูกทุ่งหมอลำ ฝั่งไทย คนล่าสุดนะพูดง่ายๆคนล่าสุดเลย นะที่มาสร้าง ไม่ให้มันขาดตอนไม่ให้มันขาดห่วงไม่ให้มันเหมือนกับว่าโอ้โหชิมมานานกินมานานแล้วก็จะเบื่อเนี่ยไม่ใช่เลย นะสามปีที่แล้วน้องอุ๋งอิงนะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็กระแสก็มามากำลังจะลงกำลังจะนั่นไปน้องอาอายขึ้นมาช้อนมาต่อมาต่อจิ๊กซอว์ นะน้องอาอายน้องซีแกรมโอ้โหมีอ่าหลายๆคนอ่ะนะที่จำได้ก็ที่เด่นๆก็มีนะเด็กๆนะ แล้วก็เนี่ยแหละครับมาธิดาลาวขึ้นมาเนี่ยก็มาต่อมันจะเป็นลูกโซ่ห่วงโซ่ของลูกทุ่งหมอลำนะในแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละคนสังเกตดูศิลปินเด็กๆที่เขาจะเขาจะนะเป็นขวัญใจ fc ได้นะ นะเขาต้องมีเอกลักษณ์ครับสังเกตดูไหมเขามีเอกลักษณ์แต่ละคนไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ นะเอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันความเป็นศิลปิน ความเป็นศิลปินเนี่ยนะคือไม่ลังเลในการที่จะแสดงตามคำเรียกร้อง นะแสดงได้ทุกที่ <laughs> แสดงได้ทุกเวลาไม่เลือก ไม่ว่าน้ำตาจะไหลอยู่เช็ดน้ำตาขึ้นเวทียิ้มได้เลย <laughs> เออ โอ้ พอขึ้นเวทีนี่เป็นศิลปินโอ้เรียบร้อยอยู่ในวิญญาณอยู่สวมวิญญาณของศิลปินพอลงจากเวทีนี่เป็นเด็กโอ้โหซุกซนเหมือนกันหมดเลย นะไม่ว่าน้องต้นข้าวไม่ว่าพี่อุ๋งอิง ไม่ว่าอาอายไม่ว่าน้องธิดาลาวสังเกตดูไหมเด็กพวกเนี้ยเขาจะเป็นสองร่างเลย ถ้าขึ้นเวทีนี่เขาเรียกว่าคายอ้อนะถ้าภาษาอีสานเนี่ย นะเนี่ยจะจับเลยเขาจะเป็นศิลปินเต็มตัวนี่แหละครับคนจะดังมันก็ต้องคนที่จะเด่นจะดัง นะไปไหนแล้วก็ห้างจะแตกแล้วก็งานเนี่ยจะมีความสุขมากก็ต้องมีบุคลิกอย่างเงี้ย ผมมีความสุขครับทุกวันเนี่ยนะครับได้โอ้โหลูกทุ่งจ๋าก็ต้องฟังเสียงที่หวานแหววกินอารมณ์ก็ต้องต้นข้าว ฟังลูกทุ่งหมอลำเนี่ยเจ้าแม่ วัยทีนก็ต้องอุ๋งอิงเป็นบันแพงอาอาย แล้วก็มาดูเนี่ยฮันนี่ศรีอีสานคนใหม่ที่เกิดขึ้นมาในสไตล์นี่ธิดาลาว สองฝั่งมีความสุขแน่นอนครับฝากไว้นะครับให้พวกเรานะหัวใจของหัวใจลูกทุ่งทุกคนนะครับให้มีความสุขกับสิ่งที่ปรากฏขึ้น นะให้มีความสุขมากๆแล้วก็ช่วยกันทนุถนอมสานต่อศิลปวัฒนธรรมตัวนี้ให้อยู่ยาวนาน นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ลืมช่องทีธงธร ชาแนลขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ